เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตา ของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน ตัดใจ ออกจากทุกสิ่งให้หมดเลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ก็ตาม คนสัตว์สิ่งของ เรื่องครอบครัวการศึกษาเราเรียน ธุรกิจการงานบ้านช่องเป็นต้น ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันในช่วงที่ เราจะได้ ปฏิบัติธรรมะ นั่งเจริญสมาธิภาวนานี้นะจ๊ะ ให้ทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก แล้วก็ รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ หรือจำง่ายๆว่าอยู่แถว บริเวณกลางท้อง ศูนย์กลางกายฐานที่7นี้ เป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น แล้วก็เป็นต้นทาง ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเริ่มหยุดใจอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ตรงนี้ ภายหลังท่าน คลายความผูกพันจากทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ เราเห็นว่าสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไป ไม่มีเว้นเลย แม้แต่ใคร สักคนหนึ่ง คนสัตว์สิ่งของต้นหมากรากไม้ภูเขาเหล่ากา แม้แต่โลกใบนี้นะ สักวันก็จะต้อง เสื่อมสลายหายไปด้วยกับวินาศ เพราะฉะนั้น เราก็เช่นเดียวกัน สักวันเราก็จะต้องจากโลกนี้ไป เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เพียงช่วงสั้นๆ ไม่ยาวนานนัก ในช่วงที่มนุษย์มีอายุขัยเฉลี่ย 75 ปี เราอาจจะอยู่ถึงอายุขัยเฉลี่ยนั้น หรือไม่ เราไม่ทราบ จะอยู่ถึง จะไม่ถึงหรือเกินไปกว่านั้น เราไม่ทราบ เพราะความตาย ไม่มีนิมิตหมาย ดังที่เราก็ได้เห็นมา ได้ยินได้ฟังมาด้วยตัวของเราเอง ใครเป็นอย่างไรเราก็จะมีสภาพเป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกัน และมาเกิดนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อที่จะสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ ทำพระนิพพานให้แจ้ง เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้มันถูกวัตถุประสงค์ ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ ด้วยการทำตาม คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดง่ายตรงลัด ประหยัดสุดประโยชน์สูง และทำให้เราได้บรรลุวัตถุประสงค์ของชีวิต อย่างแท้จริงได้ ก็คือการทำใจหยุดนิ่งนี่แหละ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ไม่มีอะไรที่จะง่ายไปกว่านี้ ให้หยุดใจ อยู่ที่ตรงนี้ เพราะว่าทางบรรลุมรรคผลนิพพานนั้น เริ่มต้นจากตรงนี้ และก็มรรคผลนิพพานก็อยู่ในตัวของเรา ไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย เมื่อเราทราบอย่างนี้แล้วเราก็จะได้ ไม่ไปแสวงหา ผิดที่ สิ่งที่เราลืมตาเห็นนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของเรื่องราวอะไรต่างๆล้วนเป็นของไม่จริงทั้งสิ้น เป็นภาพลวงตา แต่สิ่งที่เป็นจริงเนี่ย ที่เราจะเห็นได้นะคือตอนหลับตา นั่นแหละคือของจริงๆของเรา หลับตาหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ให้ใจหยุดใจนิ่ง พอใจหยุดใจนิ่งถูกส่วนเข้าเท่านั้นแหละ เดี๋ยวใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน มีอาการเหมือนเราตกจากที่สูงนั่นแหละ แล้วก็จะมีดวงธรรม ลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้น และแต่ กำลังบารมีที่เราได้สั่งสมมา บางทีก็โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ แต่ว่าใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรที่ เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย กลมครอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ เป็นต้น ที่มาพร้อมกับความสุข ความบริสุทธิ์ ความรู้แจ้ง เป็นต้น จะมาพร้อมๆกัน ดวงใสๆดวงแรกก็คือความบริสุทธิ์เบื้องต้น ซึ่งเป็นต้นทางที่ จะนำไปสู่ อายตนะนิพพาน ในเส้นทางสายกลางภายใน ซึ่งเป็นเส้นทางของพระอริยเจ้า ที่เรียกว่าอริยมรรค เป็นเส้นทางของบริสุทธิ์หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย ที่เรียกว่าวิสุทธิมรรค หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะก็เรียกว่าวิมุตติมรรคเป็นต้น ชื่อแตกต่างกันแต่ความหมายเดียวกัน หรือจะเป็น เส้นทางสายกลางภายใน ที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ก็ได้ จะเริ่มต้นจากการหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้ เพราะนั้นสิ่งที่ลูกทุกคนจะต้องทำก็คือ นำใจกลับมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ตรงนี้ กลางท้องของเรา เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ทำความรู้สึกให้ปัจจัยเราอยู่ตรงนี้ จะกำหนดใจนิ่งๆโดยไม่นึกถึงภาพ ภายในก็ได้ หรือจะนึกถึงภาพภายในเพื่อให้เป็นที่ยึดเหนี่ยว จิตใจของเราก็ได้ แต่ถ้านึกเป็นภาพ ก็ควรจะเป็นภาพ ที่เป็นสัญลักษณ์ของพระรัตนตรัย เช่นนึกถึงพระแก้วใสๆแทนสัญลักษณ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือนึกถึงดวงแก้วใสๆแทนคำสอนหรือธรรมรัตนะ คำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือจะนึกภาพ พระเดชพระคุณหลวงปู่ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นี้ แทนสังฆรัตนะก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่ง และแต่ว่าเราจะ ถนัด นึกได้ง่ายสบาย โดยไม่จำเป็นต้องไปเค้นภาพ เราก็นึกอย่างนั้น อย่างเดียวนะจ๊ะ นึกไปเรื่อยๆอย่างสบายๆ ให้ต่อเนื่องกันไปให้สม่ำเสมอ แล้วก็ประคองใจ ให้หยุดนิ่งโดยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาไปอย่างสบายๆผ่อนคลายไปด้วย แล้วก็ทำความรู้สึก ว่ามีภาพเหล่านั้นดังกล่าว อย่างใดอย่างหนึ่ง ให้ต่อเนื่องกันไป ทำเพียงอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นนะจ๊ะ ส่วนใครที่ ไม่ถนัดในการนึกถึงภาพ มั่นใจว่า เมื่อเราวางใจนิ่งที่กลางกายแล้วใจไม่ฟุ้ง ไปคิดเรื่องราวต่างๆนอกตัว เราจะ หยุดใจนิ่งอย่างเดียวก็ได้ แล้วก็ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาดังกล่าวนั่นแหละ สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง เรื่อยไปเลย ไม่ช้าใจก็ค่อยๆละเอียดอ่อน ค่อยๆนุ่มนวล หยุดนิ่งอยู่ภายใน ตั้งมั่น สงัดจากกาม แล้วก็อกุศลธรรม จะหยุดนิ่งๆแล้วก็จะละนิวรณ์ได้ ภายหลังจากนั้นก็จะ เห็นไปตามลำดับ ในสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัว ต่างแต่ว่าเป็นของละเอียด และต่างไปกว่านั้นคือ ของใหญ่จะอยู่ในของเล็ก ซึ่ง แตกต่างจากที่เราเคยเห็น มีแต่ของเล็กอยู่ในของใหญ่ เช่นโต๊ะ อยู่ในห้อง ห้องอยู่ในบ้าน บ้านอยู่ในรั้วบ้าน เป็นต้น แต่นี่กายในกายหรือดวงธรรมในดวงธรรม ที่โตใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆจะอยู่ในของที่เล็กกว่า อยู่ได้เพราะละเอียดกว่า นี่ก็เป็นเรื่องที่ น่า อัศจรรย์ทีเดียว เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนได้ตั้งใจ ประกอบความเพียรกันให้กลั่นกล้า และ ทำใจให้หยุดนิ่ง ตามหลักวิชา ไม่ช้าเราก็จะสมปรารถนา ได้เข้าถึงธรรมภายใน เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวของเรานะจ๊ะ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เย็นสบาย เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ทำความเพียร ดำเนินรอยตามบัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อน แล้วก็ถูกวัตถุประสงค์ของชีวิต ก็ให้ตั้งใจประกอบความเพียร ให้เต็มที่ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ